พี่ฟุกก็เด้งขึ้นมานาตาชาลีก็อะไรอะพี่ฟุก เอากราฟมาให้ดูบอกกราฟอะมันต้องเป็นอย่างนี้แล้วอยู่ดีๆมันถึกลงต่ำมันอันตรายมากน้องอาจจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ หมอบอกว่าลี ต้องผ่าแล้วนะ เฮ้ยนี่คือลูกของเราเหมือนแบบมาอยู่ในอ้อมกอดจริงๆว่านี่คือแบบคนที่อยู่ในท้องเรามา9 เดือน เราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยเก้าอี้เลซี่บอยที่ว่าโยกได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ดีแต่แม่ที่นั่งสบายแต่ว่ามันดีสำหรับเด็กในครรภ์ด้วยความรู้สึก moment นั้นน่ะคือความรู้สึกที่แบบเนี่ยแหละ moment แม่จริงๆน้ำตาไหล